ตอกเป็นเหตุสังเกตได้ครับเดี๋ยวจะมาทำกะละแมครับ กะละแม ขอดูนะครับ ใช้แป้งข้าวเหนียวเลยครับเทเทเทครับตามด้วยน้ำตาลทรายแดงครับเอาน้ำตาลทรายแดงใส่ใส่ใส่ผสมครับ ก็คนครับคนให้มันเข้าเข้ากันครับ ครับแล้วเราก็ใส่กะทินะครับกะทิกะทิครับ แล้วก็คนให้เข้ากันครับ คนให้เข้ากันอย่างนี้ครับ เราก็คนให้เข้ากันแบบนี้ครับเราก็ เป็นแบบนี้ครับมันเป็นแบบนี้เลยครับ นะครับ แล้วเดี๋ยวจะไล่กะละแมครับคอยดูครับแล้วเราก็เปิดไฟนะครับเปิดไฟเบาๆครับแล้วก็พร้อมกวนกะละแมครับ ครับเดี๋ยวกวนไปเรื่อยๆนะครับ ไฟเบาๆครับเดี๋ยวมันก็จะเป็นยังไงอยากไปรอดูนะครับ ไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับกวนให้แป้งเริ่มจับตัวนะครับ นี่เลยครับกวนให้แป้งเริ่มจับตัวนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะเป็นยังไงครับ เริ่มจับตัวแล้วครับ เริ่มจับตัวแล้วครับ ยังไงเดี๋ยวผมขอคนก่อนนะครับ นะครับมันก็จะเป็นก้อนอย่างนี้แล้วนะครับยังไงเราก็หยกคนไปเรื่อยๆนะครับ ใส่กะทินะครับ ใส่กะทิเข้าไปเคี่ยวโดยนะครับ นี่ครับใส่กะทิหน่อยหนึ่งครับ แล้วเราก็เคี่ยวนะครับที่ไปแล้วเราปิดไฟนะครับแล้วเราก็คนไปเรื่อยๆนะครับกะทิกับกะละแมมันเข้ากันครับ เราก็จะได้อย่างนี้ครับหอมมากครับแล้วเราก็จะมาเทลงถาดนะครับ แล้วเราก็เสร็จสิ้นครับกะละแมหวานหอมหวานมันครับ ยืดเลยครับ โอ้โห ร้อนครับอร่อยมากๆครับ แม่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ โรยนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีครับถั่วไม่ยอมลงครับ นี่ครับครับโรยครับนี่ครับเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีครับ น่ากินมากเลยครับทำเองครับกะละแม สูตรเด็ดของเราเองครับ